สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แนนอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยตกงานนะคะ ไม่มีงานทำนะคะ แล้วก็งานกู้ภัยเราก็ไม่ค่อยได้ออกนะคะ เพราะว่าเราก็เลือกรับเคสเนาะ วันนี้ก็เลยห้าวค่ะห้าวมาขับหกล้อนะคะ เดี๋ยวจะมาขับหกล้อ อันนี้ขับรถพยาบาลมา ดูทางเข้าบ่อนะ ไม่รู้ว่าแนนจะเข้าได้ไหม เดี๋ยวมาดูทางเข้าบ่อว่าแนนน่ะจะเข้าได้ไหม ดู น้องบอกว่าเข้าได้ เสียงมันอะ เพราะจะขี่มอไซค์มามันก็ไกลไกลนะ เฮ้ย ถ้าติดก็มีไมคโครตรงนี้เนาะ เข้าสวนก็ได้นะครับรถพยาบาลนะคะ ลายทางไหนไม่รู้เนี่ย รถพยาบาลมันก็จะแบบหนักๆหน่อย เดี๋ยวเราก็สามารถนะคะ เฮ้ย จะติดท้องไหมเนี่ย ไปทุกที่ที่มีทางจริงๆเด้อรถคันนี้ ตอนนี้ทีมงานตระกูลกงก็กำลังจะฟื้นคืนชีพนะคะ ใครรู้จักทีมงานนี้บ้างนะคะ โอ้ไอตรงเนี้ยตรงกลาง <laughs> ตรงกลางเนี่ยมันสูงหน่อยนะ <coughs> ตรงเราต้องเหยียบ อาชีพแต่ก่อนเนี่ยนันขับหกล้อเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ขับนานแล้วแมคโครนี่ก็ไม่ได้ขับนานแล้วไม่รู้จะ <laughs> ไปอีท่าไหน ตรงไหนเขาได้ เราถอยเข้า ขับรถพยาบาลดูยิ่งกว่าขับหกล้อหกล้อมันสูงเนาะ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ อันนี้น่าจะรถน้าชัย จอมพระเนี่ย ฟุโซ ดินสวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูใครขับแมคโคร แมคโครอันน้อยก็ตักได้เหมือนกันนะ PC 60 โคมัสุ วันนี้เอาคันเล็กมาวิ่งนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันจ้า มาดูข้างล่างกันนะคะ ดูเอาคันนี้มา เอามาถึงบ่อเลยนะ นัดขับหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวแล้วใครขับหกล้อ โชเฟอร์นะวิ่งขับทั้งหกล้อวิ่งขับทั้งแมคโครนะเนี่ย ช่วงนี้คนงานขับแมคโครนะหายากนะคะ
เอาน้องมาทำอะไร
มาขับหกล้อค่ะ รับจ้างขับหกล้อได้ไหมคะ
ขับไปเลยครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้ใครเนี่ย แม็กหรือเปล่า ว่างๆเดี๋ยวไปขับหกล้อให้โชเฟอร์แมคโครก่อนนะคะ กี่ตักเนี่ยคันน้อยเนี่ย เก่าแต่เก่านะคะ เก่าๆก็ตักได้เหมือนกันจ้า น่าจะมีรถวิ่งด้วยกัน 4-5 คันนะ เดี๋ยวมาดูว่าใครบ้างอ๋อ สวัสดีค่ะ จ้าตรา เทตรงไหนนี่ เทตรงไหน เนี่ย ใครขับแมคโคร ฮะ เอากันไปไหนล่ะ
เขาบอกเขาเจ็บมือเขาไม่ขับแล้ว
โอ้ เดี๋ยวจะขับหกล้อให้ เดี๋ยวจะขับหกล้อให้ พี่เหรอ <laughs> มันจะไปถึงที่เทไหม มันจะไปถึงที่เทไหม ไม่ได้ขับนานแล้วหรอ ไม่ได้ขับนานแล้ว อ๋อเสมก็มาวิ่งด้วย ฮะ ทำไม อ๋อ ทีมงานนิคมทีม เสียเสมมา ห้อยตะลุมเลย เดี๋ยวไปขับ เดี๋ยวจะมาขับหกล้อ ตอนขับน่าจะไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายไม่ได้ถ่ายเองลำบาก ไอ้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย ไอ้คนละกี่เที่ยวแล้ว หกแล้วนี่ แต่เช้า เดี๋ยวนะ รอด กี่เมตร
ครับ
PTO อยู่ทางนี้นะ
ฮะ
PTO อ่ะ
ทำไม
ทำไม
หาที่จบไม่เจอหรอก
อ๋อ เปลี่ยนโชเฟอร์เหรอ
ไปไหม
ไปไป เอา
นั่งคุยกันเมื่อคืนเลย
เดี๋ยวไปดูที่เท ดูที่เทก่อนรอบหนึ่งนะ เราจะขับนะคะ ทำไม ต้องให้แม็กขับ แม็กโครนะ แล้ว
สมุนคนขับแมคโคร
ใครมาดูนะ ใครวะ
อ๋อ อ๋อ นึกว่าเกียร์ฮีโน่
โอ้ ปิดเพลง ไปค่ะ ไปดูที่เทดินนะคะ
เดี๋ยวเกียร์หนึ่งอยู่ไหนวะ อ๋อ
อ่ะโชเฟอร์อ้วน
โอ้
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็จะจับยากหน่อยนะคะ
ขับแต่ฮีโน่อะขับร็อกกี้ เอาไม่เป็นเลย
วันนี้ เราแบบว่างจัดจริงๆนะ
จำได้ไหมตอนเนี้ยเออร็อกกี้ตัวเดียวกันกับ
เออไอ้คันเก่าเหรอ
ตอนนั้นนะที่ ว่างงานโดนไล่ออกอะ
หนึ่ง สองสามนี่หรอสี่ห้าหกหก
ถ้าเกียร์ฮีโน่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเกียร์ถอยอะ
ยืนแรก
ตบมาสุด
เออ
นี่ไอ้นี่
อ๋อ
ตบมาสุดคือหนึ่ง
เออ
สองสามสี่ห้า หกหกอย่างนี้
เออ
ที่ถอยอยู่อย่างนี้
ถอยอยู่ข้างหน้า
ใช่
เอาคันนั้นถอยอยู่
ถอยอยู่ตรงนี้มันไม่เหมือนกันเกียร์อีสุกับ
อ๋อเออเออเออ ไม่ได้ขับนาน
เกียร์
ไปดูข้างหน้านะคะ ดูข้างหน้าค่ะที่เมื่อกี้ที่รถพยาบาลขับมา เกือบติดท้องเลย
โอ้ยรถผมเมื่อคืนเตี้ยกว่านี้อีกผมยังมาได้เลย
ใครขับรถตะไทย
แก้ขับเอง
แกขับเองนี่
ใช่
สี่คันบ่
อืม
สี่คัน
สี่คันแล้วน่าจะเหลือสามแล้วแหละตอนเนี้ย
ใครจะบอกใครจะ
คนขับแมคโครไม่สู้
อ๋อรถเราไม่มีคนขุดไม่มีคนขับใช่ไหม
ใช่
พี่จะขับก็
รับสมัครคนขับหกล้อนะครับ
ฮะ
รับสมัครคนขับหกล้อครับ
มีใครสนใจขับก็ติดต่อได้นะคะ
แมคโคร
มอไซค์มอไซค์
มันจะใหญ่กว่ามันจะใหญ่กว่าเร็วๆนี้แหละ คุยกันแล้ว ลั่นๆครับลั่นๆครับ
เดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวจะออกหกล้อมาขับด้วย <laughs> ทีมเฮียเสียไม่ได้ บ่อดินเราอยู่ฝั่งโน้นนะ มองไปเห็นแต่รถ
ร้อนเลยนะครับฮีโน่ครับอันนี้ อ๋อ
กี่เที่ยวนี่
ร้อยก็เที่ยว เพลงเข้าบ้าน
ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลหน้าเทดินละ หน้าขุดดินนะ ต้องรีบ เก็บเกี่ยวให้ได้ก่อนฝนตก ฝนไม่น่าตกแล้วแหละ อีกนานอยู่
อ๋อ ลั่นจริงๆเลย
แต่ก่อนนะแนนก็จะเป็นแผนกส่งน้ำมันนะคะ ส่งน้ำมันส่งข้าว จะได้ขับก็เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆรถไถโฮมแมคโคร เย็นมาก็เช็คเที่ยว แต่เวลาบรรยากาศอย่างเงี้ยนะมานอนบ่อสนุกสนุกเนาะ เมื่อคืนว่าจะ
ยัง
แวบมาแล้วอ่ะ
มีขุดทีมงานนั้นโอ้ยบ่อนั้นขุดกัน3 คันเลย
ใคร
ที่ขุด3 ไร่
นะ
แต่มันเป็นดินดานไงไม่ใช่นะ
แถว เอออันนี้หน้าดินสวยมากเลยอ่ะ
นี่ลอกหน้าอีกนะฝั่งทางนี้
เออลองด้วยใช่ไหม
ลอกหมดเลย
โชเฟอร์ <laughs> เปลี่ยนคันเป็นว่าเล่น ไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มต้นใหม่เราก็แบบเรียนรู้ไป
เลิกทำไป3 ปีอะเป็นปีนี้มันกลับมา
หยุดไปตั้งนานนะจริงๆปกติอะทีมงานตระกูลกงนี่มีแมคโคร2 คันนะ6 ล้อรถรวมเป็น 10นะ
ฟังฟังฟังเสียงลั่นเสียงลั่นเสียงลั่น นี่
<laughs> อืม
จบไม่รู้เปิดตรงไหนครับผมไม่ใช่เจ้าของรถนะ สับเกียงสับหลอนอยู่เลย มันเหมือนกัน มีที่ขุดน่าจะมีช็อตเด็ดๆแน่นอนนี้
เอาไหม
โอ้ขึ้นชั้น2ละ ดูเงี้ยวดินดานปูก่อนปูปุ๊บ ค่อยเอาหน้าดินปูทีหลังอันนี้เอาหน้าดินมาปูก่อน
ตัวพร้อม พร้อมมานั่งเฉยๆนะนี่ ขับให้ค่าจ้างเท่าไหร่ถ้าขับ
อะไรนะ
ให้ค่าจ้างเท่าไหร่
ค่าจ้างอะไรค่าจ้างคนอื่นนะ
เอาค่าจ้างพี่ไง
อ๋อค่า จ้าง
เที่ยวเท่าไหร่เที่ยวเท่าไหร่
เที่ยวละ10 บาทพอแล้ว
วันนี้อยากได้แค่20 บาทเอาแค่2 เที่ยวพอ
จังสิ
วันนี้ไม่ร้อนเงินอ่ะไม่อยากได้เงินเยอะนะคะ
เริ่มจับเกียร์แล้วเว้ย ค่อยได้ขับล็อกกี้อ่ะส่วนมากขับแต่ฮีโน่อยู่บ้านเล่นฮีโน่นะ
อืม
38ก็ฮีโน่นะครับ ของเราเป็นฮีโน่ เคยมีโรบอคอปคันหนึ่งแต่ว่าเกียร์เหมือนกัน คิดถึงมากเลยโรบอคอป
อืม
สายลับ
ใครขับ
นัดขับ
ไม่เนี่ย
ได้ นัดขับ
ใครขับรถไถ
ไอ้นัด
เอาชื่อนัดเหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน เหมือนเราจะลั่นกันนะครับ
อ๋อนี่ นี่หว่าโชเฟอร์เข้าตายไข่นี่หว่า
รถนี้มัน เปิดกระจกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้กระจกที่ทวะดูนะครับที่เปิดกระจกของเขา
ทำไม
โอ้เสียแม็ก อะไรวะเนี่ย
เปิดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ โคตรเท่อะ
<laughs>
มันเปิดกระจก
อ๋อ
อ๋อมันเป็นระบบหอดับอีกแล้ว กระจอกแท้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โชเฟอร์มือใหม่มือใหม่เออ
โชเฟอร์เพิ่งเคยขับล็อกกี้นะ
ถ้าคนขับหกล้อเป็นนะคือคันไหนก็ขับได้ ไม่โชคเป็นคนขับหกล้ออ่ะได้เงินเดือนน้อยอ่ะต้องไปขับแมคโครอ่ะเงินเดือนเยอะ ไม่ต้องขับไกลด้วยอ่ะ
อยู่แต่ที่เดิม
อยู่ในที่เดิมด้วยหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา
สายไฟอยู่ไหนวะนี่ ดูครับว่าเราจะเกมไหมครับเรียบร้อยครับ
อะไร โอ้ ไปแล้วเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดูคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ